รู้หรือยังครับตอนนี้ ChatGPT สามารถสร้าง Google Form จากคำสั่งได้ง่ายๆ ทั้งแบบทดสอบ แบบประเมิน หรือแบบฟอร์มต่างๆได้แล้ว วันนี้เรามาลองสร้างกันเลยว่าทำได้จริงไหม เริ่มจากเข้าสู่หน้าเบราว์เซอร์ พิมพ์คำว่า ChatGPT ลงในช่องค้นหา ผลการค้นหาจะแสดงเว็บไซต์ขึ้นมา ให้เลือกลิงก์นี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน 4.0 นะครับ เป็นตัวฟรีและรองรับภาษาไทยด้วย จากนั้นให้ล็อกอินหรือเชื่อมต่อกับบัญชีที่ต้องการและดำเนินการตามขั้นตอนไปตามลำดับ จนมาถึงหน้านี้นะครับ ให้พิมพ์คำสั่งที่ต้องการ ผมจะทดสอบพิมพ์คำสั่งสร้างแบบทดสอบ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าต้องพิมพ์ให้ชัดเจนและละเอียดที่สุด ตัว AI จะได้ประมวลผลอย่างถูกต้องและตรงความต้องการของเรา เมื่อได้ผลลัพธ์มาแล้ว ให้ทำการคัดลอกข้อความ แล้วไปที่เมนูด้านซ้าย สำรวจ ChatGPT จากนั้นพิมพ์คำว่า Form ลงในช่องค้นหา แล้วเลือกโปรแกรม Form Builder Plus for GPT จากนั้นวางข้อความที่เราคัดลอกมา รอสักครู่ให้โปรแกรมประมวลผล เมื่อแสดงผลลัพธ์โปรแกรมจะถามการยืนยันการสร้างข้อมูลให้เรายอมรับหรือพิมพ์คำว่า yes หรือบางครั้งจะมีปุ่มให้เรากดยืนยัน ก็ทำการกดปุ่ม เพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง อาจจะใช้เวลาสักครู่เพื่อประมวลผลและเชื่อมโยงข้อมูลเพื่อสร้างฟอร์มบน Google Form จากนั้นโปรแกรมจะแสดงลิงก์ไปยัง Google Form เมื่อคลิกที่ลิงก์จะนำเราไปยัง Google Form ที่เราสร้างนั่นเอง เห็นไหมครับมันง่ายและสะดวกมากๆ ทีนี้เราสามารถนำฟอร์มไปใช้งานได้เลย ChatGPT เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยมีตัวเลือกในการใช้งานมากมาย และมีความสามารถมากกว่าการค้นหาคำตอบ หรือใช้คำสั่งสร้างรูปภาพ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ